และธาตุไฟในฉบับอนิเมะรวมถึงยังสามารถเหาะเหินเดินทางบนชั้นบรรยากาศโลกได้เช่นเดียวกับคนของตระกูลโอซึซึกิด้วยจักระธาตุหยินโดยส่วนใหญ่เขาจะนำมาใช้สื่อสารกับบุคคลอื่นโดยเทคนิคที่เรียกว่าคาถาลวงตาการสื่อสารเป็นเทคนิคสร้างภาพด้วยคาถาลวงตาที่ใช้กันภายในกลุ่มคาลาเพื่อพบปะพูดคุยหารือกันในส่วนวิชานินจาด้านอื่นของอิชิกิก็ยังมีความสามารถด้านวิชาการใช้กระบองอันยอดเยี่ยมที่ตอบโต้ได้กับทั้งทักษะวิชาดาบของอุจิวะซาสึเกะและกระสุนวงจักรของอุซึมากินารุโตะได้อย่างง่ายดายหรือวิชามิติเวลาอิชิกิก็ยังเป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถสร้างมิติของตัวเองได้ภายในมิติของเขาจะเป็นพื้นที่แห้งแล้งและท้องฟ้าจะหนาแน่นปกคลุมไปด้วยกลุ่มเมฆสีม่วง รวมถึงยังสามารถนำอุปกรณ์บางอย่างในพื้นที่บริเวณภายในมิติมาสร้างเป็นเทคนิคการผนึกอันทรงพลังโดยจะมีเพียงแค่เขาผู้เดียวที่ทำลายผนึกนี้ลงได้ด้วยจักระธาตุไฟเราจะได้เห็นอิชิกิปลดปล่อยไฟอันทรงอานุภาพออกมาจากมือ อีกหนึ่งความสามารถอันโดดเด่นที่เรียกว่าคามะด้วยความที่เป็นคนของตระกูลโอซึซึกิทำให้เขามีความสามารถในการปลูกถ่ายอักขระคามะไปยังคนอื่นได้ภายในผนึกจะประกอบไปด้วยข้อมูลชีวภาพของผู้ใช้ไม่ว่าจะเป็นพลังจักระความสามารถทางกายภาพเทคนิคส่วนตัวรวมถึงการดูดซับจักระนอกจากนี้คามะยังเป็นสื่อที่ทำให้อิชิกิสามารถเข้าถึงมิติของตัวเองโดยเทคนิคที่เรียกว่ารอยแยกคามะเป็นเหมือนช่องประตูสำหรับเข้าไปยังมิติหรือจะเปิดรอยแยกนี้ผ่านอักขระคามะของผู้ที่ถูกประทับที่อยู่ในตำแหน่งระยะที่ห่างไกลออกไปหรือนำอักขระคามะไปเชื่อมต่อกับผู้อื่นเพื่อนำร่างกายเป้าหมายไปยังมิติของเขาด้วยได้เช่นกันหรือเปิดรอยแยกคามะในตำแหน่งที่ห่างไกลโดยการเชื่อมต่อจักระของผู้อื่นอย่างที่อิชิกิสัมผัสได้ถึงจักระของนารูโตะจากแขนเทียมที่อยู่กับคาวากิเขาก็สามารถเปิดรอยแยกคามะที่อยู่ห่างไกลออกไปได้ในส่วนของความสามารถเมื่อเข้าสู่พลังของโอซึซึกิผ่านอักขระคามะที่เราจะได้เห็นจิเกนเข้าถึงพลังความแข็งแกร่งและความเร็วทางกายภาพที่เพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณแม้แต่ซุซาโนะโอะร่างสมบูรณ์ของซาสึเกะร่วมกับโหมดสัตว์หางร่างสมบูรณ์ของนารูโตะก็ยังไม่สามารถต่อกรกับจีเกนสภาวะนี้ได้แถมยังถูกตอบโต้กลับด้วยการโจมตีเพียงไม่กี่ครั้งก็สร้างความเสียหายต่อนารูโตะและซาสึเกะได้อย่างมหาศาลอีกทั้งเทวีสุริยาเปลวไฟสีดำที่จะไม่มีวันดับสลายจนกว่าจะเผาเป้าหมายลงอย่างสิ้นซากเมื่อเจอกับจีเกนสภาวะอัคระคามาทำเอาเทวีสุริยาแทบไม่ต่างกับไฟที่มาจากหัวไม้ขีดเลยก็ว่าได้แต่จุดประสงค์ดั้งเดิมที่แท้จริงของคามาคือการลบล้างตัวตนทั้งหมดของผู้ที่ถูกประทับก่อนจะถูกแทนที่ด้วยตัวตนและข้อมูลชีวภาพของผู้มอบเพื่อรอวันฟื้นคืนชีพอย่างสมบูรณ์ผ่านร่างของภาชนะใบใหม่อีกครั้งอย่างที่อิชิกิพยายามทำสิ่งนี้กับมนุษย์ทดลองหลายคนแต่มีเพียงสองคนที่สามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้นั่นคือคาวากิที่ได้รับอักขระคามะอันสมบูรณ์และอีกหนึ่งคนคือโค้ดแต่คามะของเขาไม่สมบูรณ์และไม่เหมาะกับการเป็นภาชนะใบใหม่ให้กับอิชิกิสิ่งนี้ยังเป็นเหตุผลในช่วงชีวิตสุดท้ายของอิชิกิที่เขาสามารถติด